สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุด ใน108โลกนะคะ รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนอะไรค่ะ FC ทั้งนั้นละค่ะดอกทองวันนี้นะคะ <laughs> ก็กำลังจะวันนี้วันหยุดนะคะ วันว่าง เพื่อนๆก็บอกว่า เอ้ย วันว่างเอ็ดดี้ทำอะไร ก็วันๆไม่ทำงานหรือเปล่า ไปเดิน Shopping อย่างนู้นอย่างนี้จริงๆเป็นคนทำงานเยอะมากเลยนะ แต่ว่า เขาเรียกอะไรนะบางทีเราก็แยกเนาะระหว่าง part ทำงานกับ part private life ก็เดี๋ยววันนี้จะ <laughs> ทำวิดีโอนะ มาส่องให้ดูวันนี้มีนัดทานข้าวกับเพื่อนสาว เพื่อนสาวเนี่ยสนิทกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าแต่ก่อนน่ะ นางอยู่บ้านไม่ไกลจากกันก็เลยเจอกันบ่อย แต่เดี๋ยวนี้นางย้ายไปอีกเมืองหนึ่งซึ่ง เดี๋ยวเอ็ดดี้นั่งรถไฟไปนะ เพราะว่าเอ็ดดี้ชอบดื่มแอลกอฮอล์ก็เลยไม่ค่อยอยากขับรถ ที่สำคัญที่สุดวันนี้มี special guest เลยนะคะ เป็นดาราดัง เป็นดาราดังของคุณแดง Off-White คู่นี้คือตาแตกมาก FC ตาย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  ยังดูเป็นน้องลิซ่าอยู่เลยนะ ตัวนี้ก็สวยนะ เหมือนเคยเห็นลิซ่าใส่เนี่ย ตัวเนี้ยน่ารักมากเลยอะ เนี่ยค่ะ4,000เข้าไปแล้วนะคะ 4 4 16 แสนกว่า แบบเนี่ยก็มีความเป็นชาแนลมีความเป็น Celine เนาะ สวยว่ะ ถ้าลิซ่ายังอยู่ก็ขายได้เรื่อยๆอะ อันนี้นะครับคือแลนด์มาร์คของ มันไฮม์นะครับ ก็คือไอตัว Wasserturm ตรงนี้แหละ อันนี้ก็เอจะอยู่ตรงที่ถนน Shopping เลยนะครับ FC เดี๋ยวจะไปห้างที่ชื่อว่าอิงเกิลฮอนนะครับ จะมีแบรนด์เนมหลายแบรนด์เนี้ยก็จะเป็น high street เยอะมากเลย เมืองเนี้ยมีพวกนี้ด้วยนะ พวกโรเล็กอ่ะสองสาม shop มีปาเต้เป็นเมืองอุตสาหกรรมที่คนน่าจะค่อนข้างมีเงินเลยแหละนี่อากาศที่เยอรมันคืออากาศดีมาก แต่ว่าอย่าไว้ใจนะ เพราะว่า มันอย่างเงี้ย เวลาพอมันไม่มีแดดมันจะหนาวมากเลยแก กลับกล้องให้ดูส่องผู้ชายให้ดูดีไหม เนี่ยจะมีแบบ Zara H&M Five Guys ไอ้นี่ด้วยอะ sneaker อันใหม่นะที่ใส่สบายๆ จริงๆ คู่เนี้ยของ Hermes ใส่สบายมากเลยนะ FC ชอบมากเลยอะรุ่นเนี้ย โทนนี้น่าจะแบบอินสุดๆเลยเนาะ เนี่ย มีเยอะมากเลยอะสีเขียวๆแบบ mint green อะไรเงี้ย สวยดี คู่นี้ก็สวยอะ FC ถามว่าตอนนี้อยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไรเลย อยากได้กางเกงยีนตัวเดียวนะฮะ ของ Loewe Anagram ก็เดี๋ยวจะไปหาลองดูนะคะ เพราะว่าไม่ชอบสั่งมาจากออนไลน์ไงรู้สึกว่ามันไม่ค่อย substantial คือสั่งมามันคืนได้แหละ แต่เราแบบขี้เกียจสั่งมา รอเอามาคืนแล้วก็ส่งคืนอะไรเงี้ย คือไม่ชอบคือถ้าเข้าไปซื้อในช็อปลองสวยก็คือซื้อ มาก็ ห้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เงียบๆคนไม่350 ยูโร Miu Miu อันนี้เป็นไงบ้างวะ ซ้ำๆเดิมๆปะสวยดีเนาะ Miu Miu แบบทำแว่นสวยมากเลย FC ดูดิ Prada นี้ยังไงอะเดิมๆไปไหม เห็นพวกบล็อกเกอร์ชอบใส่นะ กูใส่แล้วไม่ได้เลยวะหน้ากูบานมาก ดูของแซงมั่งดีกว่า เล็กไปสำหรับใบหน้าซาลาเปาเอ็ดดี้นะ แต่สวยว่ะ ถ้าคนหน้าเล็กๆสวยนะ เฮ้ยอันนี้ชอบอะมินิมอลดีเข้ากับหน้าเราด้วย อันนี้ก็เฉี่ยวดีนะ300กว่าหมื่นต้นๆน่ะ ไม่แรงมากนะ โอเคอะรับได้สวยดี ชอบอันนี้สุดอะ FC 345อ๋อ ถ้าซื้ออันที่สอง จะลด 30% ชาแนลก็มีแต่งามๆเด้อดูดิ อันนี้สวยอะแก 400 ยูโรเองหมื่นกว่าบาทเองอะ Burberry คือตอนนี้ตายแล้วอะอันนี้คือฝั่งที่เป็น Exclusive นะครับ ที่จะเป็นพวกแบรนด์เนม Luxury นะครับ มี Prada มี Celine มี Gucci Gucci คอลเลกชันล่าสุดก็ตุยนะ มี Bottega รุ่นใหม่ด้วย ไม่ค่อยงามเลย Fendi ก็เดิมๆไหมอะแล้วก็ Prada เฉยๆอะ อันนี้น่ารักดีนะ กระเป๋าไปทะเลเนาะ โหราคาโหดมากเลยอะ1,900 ยูโร เกือบ80,000ก็มีของแซงด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีรุ่นสวยๆเลยที่เนี้ย วาเลนติโนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสีพื้นๆเนาะ คนเยอรมันไม่ชอบแบบสีฉูดฉาดฉูดฉาด อันนี้น่ารักดีนะ ใบเล็กนิดเดียวเอง มี Celine ด้วยใบนี้เอ็ดซื้อนะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย ตอนนี้น้องลิซ่าไม่อยู่แล้วก็ขี้เกียจซื้อละ <laughs> ไม่มีไอดอลให้ซื้อตาม ไม่ใช่หรอกเราก็ชอบ Celine อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย คือรู้สึกว่ามันก็2-3ปีมันก็เดิมๆเนาะก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มาให้เล่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกเฉยๆอันนี้น่าจะรุ่นใหม่ปะแต่ว่าไม่งามเลย FC แล้วก็อันนี้น่าจะออกใหม่เฉยๆอะ อันนี้อินฟูชอบใช้หูราคาโหดจัง 1,850 ยูโร เป็นผ้ากำมะหยี่แอบอยากได้ของ JACQUEMUS นะใบเนี้ยแต่ว่าไม่รู้เป็นไรไม่ซื้อสักทีมันน่ารักดีเนาะ แบบจะดูหรูหราไฮโซก็ได้จะดูแบบ street street ก็ได้ คล้ายๆแบบ Kelly Pochette ดีเนาะน่ารักดีอะ มีเป็นรุ่นผ้าด้วยราคาเท่าหนังเลย แต่ว่าไม่สมราคานะ หนังก็ 820 8432 ประมาณ 32,000อะเป็นหนังคุ้มกว่า มีใบเล็กแกมันลั่นๆดอกทองมากใบเนี้ยน่ารักเนาะ ใบเล็กนิดเดียวเองข่าวนะคะ มาทำแบรนด์เอง วินี่มีลดราคาด้วย FC พวก Michael Kors พวกอะไรพวกนี้เนาะ มีลดราคาอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อแล้วพวกนี้ ต้องชอบจริงๆถึงจะซื้ออุ๊ย Longchamp ใบนี้ ไปทะเลมะ8432 3,200 มีช่วงหนึ่งโคตรฮิตเลยเนาะ แต่เราไม่อิน Longchamp คอลเลกชันใหม่ล่าสุด หรือเปล่าไม่รู้ นี่ มีน้องผู้ชายตัวเบ้อเร่อเลยมาซื้อของขวัญให้แฟนมั้งเนี่ย หรือใช้เองวะ ใบนี้ใบเล็กน่ารักมากเลยอะ FC ดูมีน้องเขียว ได้มันแบบ wear crossbody ไม่ได้เนาะน่ารักดีอะตอแหลดี80 ยูโร 3,000 กว่า ก็จะมีของทรงของเซลล์ด้วยนะคะ มี Hugo Boss แบรนด์คนเยอรมันน่ะเนาะ เข้าหน้าสปริงนะ สีสันก็ colorful เลยปกติไปห้างเขาเรียกว่าอะไรนะ ของเยอรมันเขาจะแบบว่าสีแบบขาวดำเทาขาวดำเทาอะไรอย่างเงี้ย แจ็คเก็ตตัวนี้สวยจังเลย FC 200 ยูโรของ Le Duc ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ แต่ว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะ มันทำให้เราดูโคร่งแล้วเราดูเตี้ยเนาะ แต่ว่าชอบ pattern อย่างนี้มากๆเลยอ่ะ แต่ดูดิใส่แล้วมันแบบเห็นปะทรงมันแบบ นี่ไซส์ S แล้วนะ เราใส่สีลูกเจี๊ยบแล้วทำให้หน้าเราดูซีดอะเนาะ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ มันใหญ่ไปด้วยไซส์ L แต่มันลดราคาไง ชอบเสื้อยี่ห้อนี้นะครับ ลดราคาด้วย ดูดิ เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ต้องมาแล้วจะไปบราซิลนะคะ ต้องซื้อเสื้อที่เป็นสีธงชาติบราซิลเนาะ ของ Drycon ป่ะ for Beautiful People ลดครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าใส่ได้ซื้อเลยตัวนี้ จึง สีคือแบบว่ากระชากใจมากนะปะ ตัวนี้ใส่ไปบราซิล สรุปเอาตัวนี้เนาะ สีมันแบบ สีมันแป่นดี เขาก็มีแบรนด์แบบ street เนาะแบบ Carhartt อะไรเงี้ย สวยดีอะเสื้อตัวเนี้ยที่หุ่นใส่อะสวยเนาะ เสื้อตัวนี้สวยดีอะไม่รู้จักยี่ห้ออะไร สวยเนาะ มีชั้นพรีเมียมของผู้ชาย FC มันอยู่ชั้น 5 และชั้นนี้ก็มีรองเท้า อลังการมากเยอะมากอีดอก นี่รองเท้าเต็มเลยค่ะ เท้ายี่ห้อนี้มันมินิมอลดีเนาะ แต่เคยไปลองใส่แล้วมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เอ็ดว่า อ๋อเขาจะมี high-end อยู่ชั้น 5 นะครับ นี่มี Dior มี Prada มีอะไรพวกนี้ด้วยดูดิ นี่ Celine ก็มีนะคะ ดูของ Dior หน่อย ฉันซื้อไปต้องนานแล้วไม่ค่อยได้ใส่เลยมันใส่ไม่สบายอ่ะอีรุ่นเนี้ย ต้องสำหรับคนที่มีหน้าเท้าแคบเนาะ อุ้ยคู่นี้สวยจังเลย FC ดูดิ Piece of Art รองเท้าแบบสลิปรองเท้าแตะก็น่ารักดีเนาะ เนี่ยรุ่นรองเท้าแตะรุ่นเนี้ยเขาบอกว่าใส่สบายมาก เวียนสวยมากเลย FC กรีด สวยแบบแพงอะ Prada รุ่นนี้เท่ดีเนาะใส่แล้วน่าจะสูงขึ้นแบบเป็นนิ้วอะนี่แกอันนี้คือแบบ sparkle ดอกทองมากเลยอะ คู่นี้อารมณ์แบบไปทะเลสบายๆเก๋ๆนะอันนี้มีความเป็นชาแนลแต่มันคือ Miu Miu นะคะ เรามาดูพื้นแดงในตำนานบ้างนะคะ Christian Louboutin นะคะ แต่ว่าแบบไม่ค่อยสวยเลยว่ะที่นี่ ก็ต้องคลาสสิกดำพื้นแดงสินะ ไม่รู้จักยี่ห้อนี้แต่รองเท้าคู่นี้น่ารักมากเลย FC เท่ดีเนาะ อันนี้ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ นี่ไงที่อยากลองแต่ว่าขอลองเป็นยีนนะครับ Loewe นี่นะครับ แล้วก็มี Saint Laurent ด้วยนะครับ ของชะนีปะ มีเสื้อผ้า Celine ก็สวยงามเหมือนเดิมเนาะซีรีมองเขาออกแบบเสื้อผ้าแบบสวยอยู่แล้วอะตัวนี้สวยมากเลยอะชอบ ยังดูเป็นน้องลิซ่าอยู่เลยนะ ตัวนี้ก็สวยนะ เหมือนเคยเห็นลิซ่าใส่เนี่ย ตัวเนี้ยน่ารักมากเลยอะ เนี่ยค่ะ4,000เข้าไปแล้วนะคะ 4 4 16 แสนกว่า เนี่ยก็มีความเป็นชาแนลมีความเป็น Celine เนาะสวยว่ะ ถ้าลิซ่ายังอยู่ก็ขายได้เรื่อยๆแหละ3 4 12 120,000โหดร้ายนะ กางเกงก็เดี๋ยวนี้ขาบานก็เริ่มกลับมาฮิตอีกครั้งแล้วนะเอ็ดว่า เครื่องครัวของ Dolce สวยมากเลย FC ดูดิ ราคาก็เป็นราคา Dolce นะคะ เสื้อตัวนั้นสวยมากเนี่ยมีความเป็น Positano ถ้ามีครัวสวยๆนะจะซื้ออันนี้ไปเลย 1,300 เครื่องทำกาแฟนะ น่ารักมาก นี่นะครับ ชั้น 6 ก็จะมีพวกแบบเป็น high-end นะครับของผู้ชาย ชอบมาเดินห้างอย่างนี้ตรงที่แบบพนักงานเขาไม่มาวุ่นวายอ่ะมันโอเคนะ เฮ้ยรองเท้า Prada คู่นี้เท่มากเลย FC 870 เคยเห็นที่ outlet อ่ะไม่ถึง500 ยูโรอย่างเงี้ย ไปซื้อ outlet ดีกว่าเด้อ Off-White คู่นี้คือตาแตกมาก FC ตาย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  เสื้อผ้าของกุชชี่ดีกว่าเนาะ มันก็ยังมีความเป็นแบบว่ากุชชี่เนาะ มีความตะโกนตะโกนเหมือนเดิมนะ แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนดีไซเนอร์ใหม่แล้ว เฮ้ย ตัวนี้สวยดีนะ เป็นเสื้อ silk อ่ะ 1,100จริงๆสำหรับกุชชี่ถือว่าไม่โหดมากนะ เพราะ silk เสื้อ silk แม่งแพงอะปกติเธอห้าม distract นะคะ จะหา Loewe นะฮะ ทำ vlog บ้านน้องพาเพื่อนเนาะ ก็เลยหันมามองสนใจรองเท้ายี่ห้อ Off-White ชอบที่เยอรมันมันบอกราคาเนี่ย บอกให้รู้ไปเลยจะได้เก็บเงินได้ เออ นี่ ชอบกระเป๋า tote bag ทรงอย่างนี้อยู่นะ เวลาไปเที่ยว 1,600 ยูโร Dior คอนี้ของผู้ชาย sneaker ไม่สวยเลย FC ดูดิ Dior รุ่นนี้คือแบบโบมาก แอบน่ากลัว อันนี้คือ Yves Saint นะคะ เหมือนของแวนเลยว่ะ ไม่ได้ดูรองเท้า Prada นานมาก ตอนนี้ราคาไปไกลมาก FC คู่ละ 850 ยูโร โคตรแพงเลยอะ กุชชี่คือแอบตุยนะ ไม่มี Hero Product เลยคอลเลกชันล่าสุด หลบมุมเซลล์มาแอบๆด้วยเว้ย มาดูว่าเจออะไร ฉันเจอ Saint Laurent กับ Celine อะคู่นี้ Celine sale คู่เท่าควายเลยแก สวยนะเว้ย เท่าไหร่วะ ราคาเต็ม 750 ซีมันคือรองเท้าลด 50% ว่ะ อันนี้เหลือ 300 ยูโร 12,000 ควรไหมไซส์เอ็ดดี้ด้วย ใส่สบายนะ เพราะว่ามีรองเท้า Celine อยู่แต่รุ่นนี้อยากซื้อให้แฟนว่ะมันจะใส่ได้ไหมเนี่ย นี้ก็ลด 50% นะครับ จากราคาเต็ม 750 อ่ะ ก็เหลือประมาณ 300 กว่า แต่ไซส์ควายมากเลยอ่ะ ซื้อให้แฟน Givenchy นะครับ มี Stone Island มี Palm Angel มี Acne Studio สีสวยดีนะ Acne Studio สวยดีอะ Palm Angel นะครับยี่ห้อนี้ ราคาก็ 500 ยูโร 20,000 โหดไปนิดนึง รอลดก่อน อันนี้JACQUEMUS นะครับ อยากได้เสื้อลินินนะครับ summer สวยดีเนาะของ JACQUEMUS ลายเขาสวยดีอะ cutting เขาก็ดีเนี่ยรอตัวนี้เซลล์อยู่นะ รู้ว่ามันต้องเซลล์ไง ซื้อราคาเต็มไม่ไหววะ 30,000 กว่า รอเซลล์อยู่เด้อ เจอกันถ้าเซลล์ ผ้าไหมของคาซาบังกาเนี่ยใส่สวยมากเลยนะ FC แต่ราคาเต็มก็คือจุกอยู่ เสื้อยงเสื้อยืด Army Paris นะฮะยี่ห้อประจำคนที่เป็นลดราคาเขาก็มีนะ มาคุยดูเอานะ เห็น Balenciaga เนี่ยก็สวยนะ สีแดงเพลิงเชียวแต่ไซส์ใหญ่มาก มาถึงต้องนานยังไม่ถึงร้านอาหารนะ ก็ทำ Shoppingvlog เสร็จแล้วนะฮะ เรากำลังจะไปทานร้านอาหารจีนนะฮะ ไปร้านอาหารจีนไปทานข้าวกับเพื่อน แล้วก็มีพี่ต่อมาด้วยเนาะ พี่ต่อไกลบ้าน นี่ เพื่อนพามากินร้านนี้ค่ะ Tiger Palace Tiger Palace นะคะ หรือภาษาเยอรมันนะคะ แบบเอาของสดให้เขาทำได้อะแก เก๋ดีนะ กินอาหารทะเลแล้วกันเก๋ๆกลับมาแล้วก็ต้องมาเลือกซอส ซึ่งกู have no idea มากอีดอกอันไหนอร่อย
เราว่าอันนี้สีเหลือง
เลือกมาเลย จัดไป นะคะเอ็ดดี้กินแต่อาหารทะเลค่ะ มากินกับเพื่อนกระเทยแล้วทำไมถึงท้องคะ
กระเทยกินเยอะค่ะ กระเทยแบบว่า
เฮ้ยแบบอาหารเขาเฮ้ยแรง
ลืมกินยาคุม
ก็มีสลัดบาร์ มีซูชิอะไรอย่างงี้ด้วยเด้อ ปลาหมึกย่างเห็นปะ ซูชิก็ ตามนั้นเนาะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ ผลไม้อันนี้อาหารที่ทำสำเร็จรูปนะคะ
สับปะรดอร่อย
เนาะ
เอาเยอะๆเลย
โอเค นี้ดีใจมากเลยได้มากินข้าวกับพี่ต่อก่อนพี่ต่อกลับไทยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ต่อฝากอะไรถึง FC
ไม่มีอ่ะฝากอะไรไม่มีเออไม่มีอะไรฝากเลย
ไม่มีอะไรฝากเลยเหรอ <laughs> คือ conversation ที่คุยตอนเย็นนี้มันออกอากาศไม่ได้เนาะ
<laughs> กระเป๋า
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออกระเป๋าเต็มแล้วฝากไม่ได้
พี่ต่อเป็นคนอย่างนี้เหรอตัวจริง
<laughs> เออตัวจริงค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย